สวัสดีค่ะ พบกับ BeamYanisa ในช่องบีมสาวลั๊วะนะคะ วันนี้นะคะบีมพามาที่ร้าน9เผ่านะคะกำลังขายชุดรีซอร์กันเลยนะคะบีมไม่ได้มาซื้อเสื้อผ้านะ แต่ว่าบีมจะมาเอาเจ้าของร้าน ไปช่วยงานจัดดอกไม้ของบีมในงานแต่งของบีมนะคะ มาถึงบ้านของบีมแล้วทานข้าวกันก่อนเลยนะคะ เพื่อนบีมชื่อเทิดนะ เจ้าของร้าน9เผ่า นะคะ อยู่ที่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่นะทุกคน นี่เพื่อนคือมาทำให้ทุกอย่างเลยอ่ะเขาบอกว่าอันนี้คืองานเร่งงานรีบนะคะ คือแบบว่าเราไม่ได้แต่เตรียมอะไรมาเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ทั้งวันอ่ะ คุณแม่ของเพื่อนก็ขายชุดรีซอร์คือแบบลูกค้าคือเต็ม ส่วนเพื่อนอ่ะสักคิ้ว ลูกค้าก็มาแน่นเอียด <laughs> 8 คนต่อวันนะทุกคนสักคิ้ว 8 คนต่อวันนี่ค่อนข้างที่จะหนักนะ ที่จริงอะ5 คนเนี่ยก็พอแล้วนะทุกคน 5 คนนี่บิมว่ามัน กำลังโอเคนะ แล้วก็ค่อนข้างไปทางที่มันหนักนะ แต่เพื่อนบีมมารับไปทีเดียวเลย 8 คนค่ะ แล้วเลิกงานกี่โมงเนี่ย นะคะก็ อ่ะไม่เป็นไร เพื่อนบีมก็บอกว่ายังไงฉันก็จะไปให้ได้นะก็ขอบคุณเขามากๆเลยนะคะ ทุกคน นี่อันนี้ก็น้องชายนะคะ <laughs> มาช่วยนะ เป็นลูกไม้ลูกมือให้กับเพื่อนบีมนะ เพื่อนบีมชื่อเทิดนะ คนจัดดอกไม้คนทำเวทีคนออกแบบอะไรทุกอย่างค่ะเพื่อนบีมนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ
อ่ะขยับเก้าอี้ไปกันขยับเก้าอี้กัน
คนช่วยนะคะ มาช่วยคือตอนนี้มันเป็นเวลา
อ่ะอ่ะอ่ะ
11 นาฬิกานะคะ
อ่ะก้าวก้าวเข้ามา
ก็คือ 5 ทุ่มแล้วนะทุกคน เที่ยงคืนเนี่ย น่าจะเสร็จ <laughs> เราจัดเวทีอยู่ 2จุดนะไม่ใช่เวทีเนาะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
พอไหม ระดับ
สำหรับการถ่ายรูปนะคะ ก็มีลูกมืออยู่หลายคนนะคะ เดี๋ยวค่อยๆทยอยออกกล้องให้นะคะ ก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ
ได้
คือแบบว่างานแต่งอ่ะแบบบีมก็ไม่ได้คิดว่า มันจะสวยงามได้ขนาดนี้นะคะบีมไม่เคยคิดเลยว่าบีมจะจัดดอกไม้จะจัด background พื้นหลังอะไรแบบนี้นะคะกะว่าจะจัดแบบเรียบๆค่ะมีก็ ไม่มีดอกไม้ไม่มีเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าเพื่อนก็แบบว่าจัดให้บีมแบบจัดหนักจัดเต็มมากเลยนะคะ
ใช่เพราะฉัน
ทุกคนคุณแม่ของเพื่อนก็มานะคะ
แค่มีผ้าสีขาวไม่มีดอกไม้ฉันก็ว่าสวยแล้วนะ
แล้วก็เพื่อนของเพื่อนอีกคนก็มานะคะคือตอนนี้มัน
ขอบคุณนะ
5 ทุ่มแล้วอ่ะแต่เขาก็ยังมาเขายังไม่ได้เขาเพิ่งเลิกงานนะยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคือพูดอะไรไม่ถูกอ่ะบีมจะเก็บคลิปไหนไว้เพื่อเตือนความทรงจำเตือนความรู้สึกของบีมนะ
เชื่อฟัง ช่างดอกไม้ของบีม
อ๋อแล้วก็ร้านของเพื่อนอ่ะช่วงนี้คือเปิดทุกวันนะทุกคนมันเป็นช่วงเทศกาลใกล้เทศกาลปีใหม่ของรีซอร์เนาะ ก็ตัดชุดรีซอร์ขายนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเป็นคิวงานของ
ไม่ใช่ก็งานดอกไม้อะที่จริงมันเป็นงานผู้หญิงไง
อาขานะคะแล้วก็เย้านะคะ
แล้วก็หาผู้หญิงมาดิแล้วก็เนี่ยสักแค่ ก็คนเนี้ย ที่กันล่าเนี่ย จะเต้นโลกลีเหรอ อะไรวะ อะไรกันนะเลขาอะถอยกัน อีกครับคุยกัน เลขาถอย โอ้ยเสียสิก่อน
นั่นแหละ
เออตัวก่อนแล้วเนี่ย
อันนู้นแล้วจะตัวรู้เรากันแล้วก็ ไอ้ตะกว่าเราเจอแล้วก็เราเกิดกันแหละ
เมื่อกี้ล็อกเกอร์แต่เบะยังขี้ไปเลย
เมื่อกี้ไปละ
เออ
คือเขาทำให้ครับเหมือนมาพูดเลยครับโอ้ยไอ้โอ้ยน้ำแข็งโซดา โซดาเยอะไปเปล่าน้ำแข็งเยอะไป มีอะไรเปล่าเนาะ
จืบวิ
ทำกันอีกคนเนี่ยแต่ว่า
พอบุญประมาณว่าเราเนี่ยบ้าได้ป่ะ
บ้า
ได้อยู่นะ
ได้อยู่
ไม่ใช่เธอลงเลยอ่ะ สมัยเล่นไป
นี่มาก็
น้ำบอกเล่นไปเนี่ย น้ำบอกเล่นไปเนี่ย
ขยับอีกนิดนึงอ่ะขยับอีกนิดนึงเออ อันนี้เป็นวิดีโอนะเออ
นี่เธอฉันไม่ปลื้มได้ยังไงอ่ะคือสวยมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะเธอนะ ขอบคุณนะคะ คุณแม่ของเธอแล้วก็เพื่อนของเธอมากๆเลย นะมีอะไรบอกบีมนะเดี๋ยวบีมจะไปช่วย แต่บอกไว้ก่อนว่ากระดาษบีมยังตัดไม่เป็นเลยอ่ะ